มาไม่คิดว่าจะนั่นนะครับ ก็บอกท่านผู้นำไปแล้วว่าก็ทำสบายๆพวกผมมาเยี่ยมมาเยือนเฉยๆนะครับ ก็
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินที่รัก
ถือว่า ไม่ใช่เป็นการประเมินก็ มาดูความของเขา แล้วก็จะนำเสนอในคณะกรรมการวันที่
และเคารพสุขุสุขคนครับ
28 นะครับ ทั้ง
มาพอกันในคลิปนี้ครับกับบรรยากาศอยู่บริเวณ
คณะกรรมการทุกท่านนะครับเพื่อให้รับทราบครับครับผม
นะครับสถานที่
ครับ ก็ขอขอบคุณคำแนะนำที่คณะประเมินนะครับ
ต้อนรับคณะกรรมการนะครับ
ให้
ประเมิน
ดำเนินการแก้ไขในส่วนที่เป็นจุดอ่อน
นะครับ
นะครับ
หมู่บ้านชุมชน
ในส่วนที่เป็นจุดแข็งก็ขอขอบคุณนะครับที่
ประจำปีพ.ศ.
ทางวัฒนธรรมทางคณะประเมิน
2565 ครับ
นะครับได้แนะนำนะครับ
ศิลปินมื้อนี้ครับ
ทางเราทางคณะประเมินเสร็จแล้ว
โนบลสุวิมลเพชรลำเพลิน
จะมีกิจกรรมอีกกิจกรรม
อิงอายอัญชรี
เยี่ยมชม
นะครับน้องบาส
นะครับ ต่อไปจะให้มัคคุเทศก์นะครับนำเยี่ยมชมบูธ
นะครับธีรนัยไดมอนด์ฤทธิไกร นะครับ
ผลิตภัณฑ์ชุมชน
แล้วก็เขาเจ้าทศพรเพชรลำเพลิน
ก็จะเป็น
ท่านนี้ก็จะเป็น
วัฒนธรรมนะครับ
ไผปิยมิน
เป็นวัฒนธรรมของชุมชนนะครับ
ฮ้อน
ก็จะเป็นพวกที่ต่อยอดจาก
ลิเก ลิเกโลมุม พี่น้องมาเบิ่งลิเกโลมุม
ไหมไทยบ้านแพงนะครับ
มันฮ้อนครับ
ก็จะเป็นเรียนเชิญเลยครับก็จะมี
ลิเกว่าเป็นตะยู
ผลิตภัณฑ์อาหารหม่ำ
ฮ้อนแบบลิเกฮ้อนแบบไหน
ไส้กรอกเนื้อหมูนะครับ
<laughs> นี่
แล้วก็สมุนไพรเพชรนาคานะครับที่เราต่อยอดจากการประเมินรอบที่แล้วนะครับ
ฮ้อนแบบลิเกเด้ครับว่าถ้าฮ้อนแบบหมอลำล่ะ
โดย
<laughs> ฮ้อนละ
อาจารย์นวดมาจากบุรีรัมย์นะครับที่มาสอนนวดให้
พี่น้องครับ
เราก็ทำให้น้องไปต่อยอดเป็นสมุนไพร
ถือว่านะครับมื้อนี้ทีมงาน
ในการนวดนะครับ
นะครับศิลปิน
ก็ต่อยอดได้ค่อนข้างจะดีนะครับได้หลายอย่างนะครับ
หมอลำเพชรลำเพลิน นะครับบางส่วนก็ได้มาร่วมกิจกรรมงานชุมชนครับ
เรียนเชิญนะครับแล้วเราประเมินเสร็จเราจะร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะครับ
งานชุมชน
ในส่วนที่ศาลาหลังเขียวนะครับ
นี่ครับ หัวหน้าทีมงานครับ
ประเมินในส่วนของเยี่ยมชมนะครับเยี่ยมชมอาจจะเยี่ยมชมทั้งรอบบริเวณนะครับ
เขียวปื้อ เขียวปื้อ หัวหน้าแก๊ง
นายอาจารย์มัคคุเทศก์มัคคุเทศก์
ไม่ใช่เขียวปื้อๆเขาเรียกว่าสีเขียวเหนียวซับ
โอ้เขียวเหนียวซับว่ามันเขียวปื้อๆ
มัคคุเทศก์นะครับ พาคณะ
ผู้ใหญ่บ้านไม่รู้เรื่องเลย
โอ้พี่
กรรมการเยี่ยมชมนะครับ
โอ้โอ้นี่แดง
นี่หน้าตรงหน้า
แดงปื้อๆวะนี่
เชิญครับ
แดง
เยี่ยมชมหน่อยนะว่าเรามี
แดง แดงคือมือ
แดงคือมือ
ตรงไหนที่
บ่มันแดงใจไว นี่ครับเขาเจ้าทศพร
มันแดงคือมือเพราะหยังพี่น้องเพราะมันดำดำกับแดงน้ำกันครับ
อันนี้ถือว่าแพงเอาแดงไว้
โอ้
ครับ
ก่อน
โอ้กระนวลปานนั้นแล้วเนาะโอ้
ผม ครับ
โหเอาลงแป้ง
ใช่ค่ะ The last session if we just want go to have a
เนียนเลยขนาด ยามเว้นเด้นี่
พี่น้อง FC บางคนเพิ่นว่าผมอ่านพอเนาะครับ
look and join our products. This way please ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่าน
โอ้ยออกงาน ออกงานได้ยินน้ำเขาอยู่ตัวนี้ว่าซั่นว่า
โอ
บริเวณด้านหลังข้องศาลามุงดวงค่ะ
ตัวกินได้อยู่วะดิ
ด้านหน้าด้านหน้า
คนคือจังหวะพี่น้องคนงามไก่งามเพราะคนคนงามเพราะแต่งเนาะนะครับ
โอ้ยขอโทษค่ะตอนนี้หนูหันหน้าไปทางนี้หนูเลยเที่ยวไปข้างหลัง เพื่อที่ชม
ลองบ่แต่งมึงแน่บัดนี้
บูธสินค้านะคะที่เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนเรา
น้องบ่แต่งบัดนี้โอ้ยแลนไผแลนมันล่ะครับ
<laughs> เอาแม่นอยู่ติว่าติ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับวันนี้เรามีบูธของนวัตวิถีนะครับที่
เอาตาย เอาพี่น้องครับ
ครับผม
ค่อนข้างหลากหลายพอสมควร
นี่คือศิลปินที่มาร่วม
คงจะล้าแล้วนะคะทุกฝ่ายทุกแต่รอยยิ้มยังฉาบอยู่บนใบหน้าอยู่เลย
กิจกรรมมื้อนี้ครับนี่ทางผู้นำ นะครับท่านกำนันครับ
เพราะว่าวันนี้เรามากัน
ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผอ.
ด้วยความ
ท่านสจ.ครับท่านพันตำรวจโท
เต็มใจ นะคะ แต่เรียนเชิญค่ะ
นะครับ อดีตนะครับ
คนสวยคะไปชมบูธกับคุณครูไหมมาลูกมาเชิญค่ะ
นี่ครับท่านสจ. สวัสดีครับสวัสดีครับ คณะกรรมการนะครับ
ค่ะบูธแรกก็จะเป็นบูธผลิตภัณฑ์เสือโกกนะคะ
คุณพ่อ
The first booth is about Red products. มีคนสวยยืนอยู่
สวัสดีครับท่านก็
ค่ะ
นะครับท่านกำนัน
นี่นะคะ
นะครับท่านอดีตกำนันบนพักอบวนครับ
ของเราจะเป็นการออกบูธออกร้านจัดแสดงสินค้านิทรรศการนะคะ
ทีมงาน
ทั่วประเทศไทย
เอาเฮาก็สิ
เชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
หิวข้าวไปกินข้าวตัวบัด
ค่ะ
อันนี้กลุ่มของเรากลุ่มนวัตวิถีนะครับ
ได้เวลา แล้วงานแล้วแล้วบุญแล้วล่ะ
อันนี้ของนวัดวิถี
เดี๋ยวเพิ่นสิตรวจงานก่อนไหมเดี๋ยวอีก10นาที
ก็มีแต่
10นาทีนั่งก่อนก็ได้
เรา ปัญหาเมื่อเช้าอากาศมันถึง
คณะกรรมการนะครับก็ได้มาตรวจงาน กิจกรรม นี่คือสินค้าโอท็อปนะครับ สินค้า
ถ้าขับรถออกไปช่วงนี้เมื่อเช้าเรามาอากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนะคะแต่ถ้าออกไปจะเป็นบรรยากาศของ
นะครับเสื้อกกบ้านแพง กระเป๋าสวยๆนะครับ
บ้านแพงเลยก็คือจะมี
บ่ว่าสิเป็น เบาะรองนั่งอาสนะต่างๆ
ต้นไหล ป่าอยู่บริเวณริมข้างทางโดยที่ไม่ได้นัดนะคะ
ที่ผู้ใหญ่บ้านเคย นำไปจำหน่ายอยู่บริเวณหน้าเวที
แดดส่องมาแบบนี้แล้วก็คือชาวบ้านก็จะเตรียม
นะครับ นี่พาพี่น้องมาเบิ่ง
ก็เป็นวิถีของบ้านเรานะครับ
กับเสื้อก
ถูกต้อง
ที่
กบ้านแพง
ค่ะ
ต้องมีนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เห็นจนชินตา
สวยๆครับ พี่น้องสนใจออเดอร์ทักมาได้หลังไมค์เด้อครับเด้อ
บ้านเราชินตาแต่บ้านเพื่อนบ่ชินตา
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนที่เรามาก็คือถนนสะอาดมากท่านก็ชมอยู่แต่ทีนี้กลับไปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือจะมีผลิตภัณฑ์ของเราอยู่บริเวณสองข้างทางโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
มักแบบใด ราคาตาม นะครับ หน้างาน
เชิญบูธทางอาหารและก็สมุนไพรนะครับเก็บจากทางนี้
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นสินค้าชั้นหนึ่งของบ้านแพงเรานะคะเดี๋ยวเรียนเชิญบริเวณด้าน
ครับผม เป็นวันนี้เราเตรียมมา
นี่ครับคุณพ่อครับ
หน้ากว่าอีกก็คือเป็น
ท่านรองครับคุณพ่อ
อื่นๆของบ้านเรานะคะออกไปก็จะเป็นอาหารแบบ
นะครับ
ครับ
พื้นบ้านอีสานเราที่มีชื่อเสียงแต่วันนี้นำมานิดนึงด้วย
ทีมงาน
นับมาให้ถูก
เมื่อวานอากาศไม่เป็นใจใช่ค่ะ
นะครับผมกลัวฝนด้วย
ใช่ค่ะ
อันท่านผอ.โรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือครับ
เสร็จจากนี้แล้วนะคะฝ่ายก็จะเหนื่อยล้า
เอาเข้ามา ถ่ายกับท่านผอ.หน่อยครับท่านผอ.โรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือท่าน วัชรินทร์พงษ์พันธ์อัสดร
ใช่ค่ะ ค่ะชมบูธแล้วนะคะเรียนเชิญคณะทุกท่านนะคะได้
เอาสวัสดีครับลูกไส้แม่นเบิดครับ
เดินไปที่บริเวณจุดรับประทานอาหารนะคะ
<laughs> ลูกไส้อันนี้แม่นเบิด นี่ครับคุณพ่อ
ที่ตรงบึงแพงของเรา
เจ้าภาพพังพ้นต่อไปดิต่อไปเฮาเนี่ยอำเภอพังพ้น
ผมก็ เป็นบูธที่
เดี๋ยวต่อไปเฮาจะไปได้แสดงพังพ้น
ผลิตภัณฑ์เป็นเงินนะครับสร้างรายได้นะครับสร้างรายได้ต่อปีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เมืองทองนะครับ
นะครับ <laughs> วันที่ 5จะไปว่านิด วันที่5 จะฮอดไปรับวาลิน
หรือว่าส่งไปขายที่ปากใต้บ้านเรานะครับ
วันที่ 8เอาบุญ
เมืองทองธานี
เสร็จทางนู้นแล้วมาดูบูธทางสมุนไพรนะครับที่เราได้รับการต่อยอดจากการประเมินรอบที่แล้ว
ไฟติโอ้ย เดี๋ยวจะมีโอกาสไปทางพังพ้นอยู่กันพ่อ ฝากพี่น้องทางพุ่นเด้อเพชรลำเพิ่นบอกแน่
นะครับ
อันนี้เป็นสินค้าอื่นๆที่ต่อยอดนะคะจากชุมชน
นี่ครับ
ใช่ค่ะจะเป็นอาหารพื้นบ้านนะคะก็คือ
เอามาครับมา
อันนี้ของ
มาให้พี่น้องเพิ่นทายน้ำแน่ลูก
วิจิตรบ้านนวดแผนไทยเรามีสินค้าสมุนไพรนะครับมอบให้กับ
พี่น้องอยากฟังหมอลำบ่คันกรรมการเพิ่นไปแล้ว
เป็นของที่ระลึกนะคะให้กับ
คันอยากฟังก็บอกเด้อ
คณะที่มาด้วยวันนี้
คันบ่อยากฟังสิอันเมียบ้านสิไป
ไม่มีเคมีนะครับไม่มีเคมี
กลับบ้านแล้ว
ถือว่าเราทำจากสมุนไพรล้วนๆนะครับลองไปใช้ดู
นั่นครับนั่นพระเอกเสียขาวครับ
นะครับลองไปใช้ดู
นั่นแหละครับนั่น
ค่ะ
ใส่ผู้ใดเป็นขุนช้าง
ใช้เป็น
คนสร้างบ่ได้มาครับ อันนี้คนแผนนั่น
ไส้กรอกหมูค่ะ
อันนี้ก็
แม่ย่างไปเบิ่ง
มาครับแม่คุณแม่มาคุณแม่
ใช่ค่ะสม
คุณแม่อยากเบิ่งใกล้ๆมา
ไส้กรอกหมู
อยากเบิ่งอันหมอลำใกล้ๆตัวเป็นๆเอา
อันนี้ต้องพอไปมากเลยค่ะก็คือไส้กรอกหมู
สวัสดีคุณแม่หน่อย คุณแม่ แน่ๆพระเอก
อร่อยมาก
ครับ <laughs> พระเอกไดมอนด์พระเอกบาสพระเอกไฟพระเอกข้าวเจ้า
ครบยังน้อง
<laughs> นี่ครับ
ที่เตรียมคณะกรรมการครบยังจัดชุดนะฮะ
นางเอก โยบนสุวิมลครับอิงอาย
ถ้าในช่วงท้ายแล้วก่อนที่จะไปทานจะขออนุญาตนะคะท่านคณะกรรมการทุกท่านได้ถ่ายภาพที่ระลึกกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่ได้ให้
นี่ครับ อันนี้พระเอกลิเก
ทีนี้
เกียรติ
นี่ว่าขึ้นช่อง
ไว้ทำชุดนี้นะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราถ่ายทานนางสาราลุ่มลวงนี่นะคะเนาะเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะแขกคณะสนใจอาหารอยู่เลยค่ะ
เนาะ
สนใจอาหารก็คือผลิตภัณฑ์ของชุมชนเราเป็น
อันนี้นางเอกน้อย
มีชื่อเสียง ใครผ่านไปผ่านมาถนนโกสุมพิสัยท่าพระก็จะแวะรับประทาน
สวัสดีค่ะ เล่นเลย
ประชาสัมพันธ์
อาหารนะคะบริเวณ
เห็นแต่เขียว
ริมถนนเลยนะคะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมนะครับที่ทาง ทีมงานและกับผู้ใหญ่บ้านนี่แหละครับมาร่วมกิจกรรมในชุมชนที่เป็น นะครับก็ได้มาต้อนรับคณะกรรมการก็ถือว่า งาน ก็เสร็จสิ้นผ่านพ้นนะครับ
พ่อได้หมวก
ไประดับหนึ่ง
<laughs> หมวกเหมาะมากค่ะอย่างหล่อเลย so <laughs> จ้ะค่ะพ่อคะ action เลยหนูรอเลยนั่นค่ะ
ไล่เสือกบงาม
ทางนี้ได้ของที่ระลึกแล้วใช่ค่ะ
อ้าว
จะขออนุญาตเรียนเชิญคณะนะคะได้ถ่ายภาพที่ระลึกกับผู้ใหญ่นะคะที่ได้ให้เกียรติมาเป็นเกียรติ
ท่านกำนันทั้งสองท่านครับ กำลังโซเลกัน นี่ครับ
ในการประเมินในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นท่านสจพิทักษ์อบอ้วนนะคะท่านผู้ใหญ่เชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวแล้วเฮาไปล่าพระคุณเจ้าไปล่าเจ้าวาดเพิ่นเดี๋ยวเฮาไปกินข้าวอยู่ร้านข้างบ้านเฮา
เชิญถ่ายรูปค่ะคุณพ่อเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอคณะ ค่ะเรียนเชิญค่ะณพงษ์คะเรียนเชิญค่ะเดี๋ยวจะได้รับประทานอาหารกันน่าจะเมื่อยล้าแล้วท่านก็มาตั้งแต่เช้าเลย
ไปกินข้าว ใส่ชุดนี้ไปกินข้าวหรือยังล่ะ ย่างเข้าร้านก็สิเหลี่ยม
เดี๋ยวนี้พากันหลังเปื่อยแล้วเด้
เชิญค่ะ
หลังเปื่อยแล้วเฮียฟาดออกเบิดแล้ว
เหลี่ยม เหลี่ยมยุ่ง
คุณพ่อคะเชิญค่ะคุณพ่อกำนันนะคะ
เหลี่ยมยุ่ง แล้วพาไปย่างชมเสือกกจากบ้านนั่นไป
โทษทีรังสิริภูธรเรียนเชิญค่ะ
พาจะไปเบิ่งเสือกกใกล้ๆเพิ่นนั่นล่ะ
เชิญค่ะ
จักเข้า
เชิญผู้นำนะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
ก็สิพอดีเฮาได้ออกไป เฮาก็สิได้ออกไปพอดีลูก
แล้วเราจะมี อาหารกลางวันด้วยนะครับวันนี้
นี่ครับ เดี๋ยวเฮาก็ย่างไล่ดักเพิ่นออกไปไปลาหลวงพ่ออยู่กุฏกันแล้วดอก ให้เพิ่นหลวงพ่อเพิ่นก็สิดีใจว่าเฮามาซอยการซอยงาน
เอามาทักแล้ว
เด้
ยางมาทัก
ดีใจหลาย
นี่แล้วดีใจหลาย
หลวงพ่อเพิ่นฮักแพงกันกับคุณพ่อสงกรานต์กับหมู่พ่อจังได๋
หลวงพ่อดีใจสิมีทายาทสืบสานก็คือน้องนีน่าไง เพิ่นบอกว่าดีใจ
บ่รู้เรื่องหยัง
ค่ะกดไลค์ก็ได้ค่ะรบกวนกดไลค์ค่ะกดไลค์ค่ะ
ครับ
ก็คือยุคเรามันติดต่อกันเลย
โอ้ยสิได้ไปถ่ายรูปนำเพิ่น
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ
โอ้ เนี่ยเป็นถ่ายรูปเรียบร้อยครับ อันนี้เสร็จ
ค่ะเชิญด้านหน้านี้นะคะเดี๋ยวเดินไปทาง
เอา มาศิลปินเรามาศิลปินมาลูก
เดินตรงไปด้านหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ
ครับเชิญทางนี้นะครับคณะทีมงานคณะกรรมการหัวหน้าส่วนราชการทานข้าวด้วยกันนะครับทางฝั่งทางนี้
มายืนน้ำเพิ่นเลย ยืนน้ำเพิ่น
อ๋อท่านคณะนี้เป็น FC
เอาจักบาทนะลูก
ของหนึ่งใน
มาจักบาทนะ
ผลิตภัณฑ์ด้านศิลปวัฒนธรรมของเราอยู่ก็คือท่านอยากถ่ายภาพร่วมกับคณะหมอลำ
ยืนตรงนี้ล่ะ ไปเลยพาลูกๆไป ยืนตรงนั้นแล้วลูก
ค่ะ
เอาไปยืนตรงนั้น
เพชรลำเพลินของเราเรียนเชิญค่ะด้านหน้าเลยค่ะเรียนเชิญ
ยืนตรง ครับ มา มาครับมาตรงนี้เลยมา มานี้เลย อ่ะยืนเลยยืนเลย ยืนเลยอยู่ตรงนี้ละเออ ยืนตรงนี้ก็ได้ยืนข้างหลัง
สำคัญคะ
มาลูกมายังไง
หมายเลข
มาแม่
นะคะ
มาลูกมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวใกล้เสร็จแล้ว พี่ไดมอนด์แป๊บเดียวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวถ่ายรูปขออนุญาตแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้ยายซ้อ ฝนเนาะเห็นผู้เบาหน่อยอะ <laughs> เออแน
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
่ FC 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 ไดมอนด์ นี่ครับ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือแวบๆค่ะท่านมาแล้วนะคะขณะท่านมีภารกิจมากมาย ขอบคุณท่านผู้อำนวยการวัชรินทร์พงษ์พันธ์อัศดร
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะที่ทำให้งานวันนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดีขอบคุณท่านอำเภออย่างสูงเรียนเชิญคณะประเมินนะคะรับประทานอาหาร
นี่เสร็จแล้วโอเคแล้วเรา งั้นเรา ดู เอาไปใส่เครื่องสำอางบ่
ตาม ท่าน
เอาไปฝาก
ขอบคุณท่านพ่อพิรดีนะครับหัวหน้าประจำเพื่อนนะครับ
ไปฝาก FC อ่ะ แต่ก่อนพ่อเอาไปขายหน้าเวทีประจำด้วยนี่
เชิญกินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อพี่น้องเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะผู้ใหญ่ค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันขอบคุณมาก
เชิญท่าน
ขอบคุณมากครับคุณครูครับ
มุมศาลาเขียวหลังเขียวนะครับวันนี้หลวงพ่อพระผู้เพิ่นให้ ชุดแม่ครัวเพิ่นเตรียม
ครับ
เอาสองเลยเดี๋ยว
นี่ กำลังเบิ้งโอท็อปอยู่สินค้าโอท็อปบ้านแพงบอกพี่น้อง นี่นะ
ครับพี่น้องทุกคนครับถือว่าเดี๋ยวอาหาร 15 นาทีนะครับ
สิพาไปกินข้าวครับเดี๋ยวสิไล่สดไปน้ำเลย ไปร้านอาหารพุ่น
เดี๋ยวรออยู่นี่เดี๋ยวอาหารมาอยู่นี่
ว่าทีมงานสิเที่ยงแล้วหิวข้าว
นะครับอยู่ศาลาอาจจะบ่เป็นที่เท่าไหร่
ครับอันนั้นดิแน่แน่
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เอ
อาหารเดี๋ยวมานะครับ
เดี๋ยว หันมาดิ หันมาเนี่ยโอ้ยหมอลำหน่อย
ครับผม
เอาพี่แม่กล้องแม่
ศาลาหลังเก่าครับศาลาเขียวนะครับด้านหลังด้าน
เอาไหม ยิ้มเนี่ย ยิ้ม
ริมบึง ด้านริมบึงเขาจะเห็นพระเจดีย์ที่ฟ้ารัตนโชตินะครับตอนนี้ขึ้นป้ายประชา
โอ้ย <laughs> คุณฟันคุณเฉียว
ขึ้นป้ายค่อนข้างจะเหนือแล้วนะครับเตรียมงามย่าง
เอาแล้วงานแล้วครับพี่น้องขอบคุณกำลังใจพี่น้อง FC แฟนคลับสุขุสุขคนครับ
นะครับพี่น้อง
ขอบคุณ
ที่นั่ง
นะครับพี่น้องที่เขามาชม
เขาที่หันไปที่เห็นนะครับว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้จากที่
พี่น้องที่เขามาคอมเมนต์เด้อขอบคุณทุกๆแห่งเชียร์แห่งศรัทธาขอบคุณ
นะครับเป็นสร้างเป็นอาคาร
นะครับ พี่น้องทุกการติดตามครับถือว่าหลายๆบรรยากาศผู้ใหญ่บ้านกับมาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมสำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน
ให้ร่วม ในส่วนของ ภูมิทัศน์นะครับภูมิทัศน์ในตรงนี้นะครับ
Official กับคงเสียวซ้ำนี่ครับคลิปหน้าจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่น้องหัวหน้าส่วนนะครับอาจารย์นครนะครับตลอด ทำว่า